คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่วันๆเล่นแต่มือถือ ไปวันๆแต่ไม่มีรายได้เข้ามาเลย เสียค่าอินเทอร์เน็ตไปในแต่ละวัน แดงก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เล่นมือถือ ทั้งสามช่องทางนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube แต่ไม่เคยมีรายได้เข้ามาเลย ก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีรายได้ไปเรียนคอร์สต่างๆ กลับมาก็ยังไม่กล้าที่จะลงมือทำแต่หลังจากที่แดงไปเรียนคอร์ส สิบหก หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์มา แดงก็กลับมาสามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วมีรายได้ผ่านมือถือเครื่องเดียวได้ ข่าวดีสำหรับทุกคนวันนี้นะคะ หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง ที่จะเปลี่ยนคุณจากคนธรรมดาเป็นดาราหน้ากล้องและสามารถที่จะหาเงินแสนเงินล้านได้ง่ายๆแบบมืออาชีพเพียงแค่มีมือถือเครื่องเดียว กับคอร์ส สิบหก หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์ รุ่นที่สองนะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะมูลค่าคอร์สเกือบแสน วันนี้เราไม่ขายนะทุกคนขาเราให้ทุกคนในราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำคัญนะคุณจะได้ของกำนัลอีกในมูลค่า ห้าร้อย กว่าบาท เท่ากับได้เรียนคอร์สฟรีนะสำคัญส่งถึงบ้านฟรีอีกต่างหากนะวันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะของมีจำนวนจำกัด อย่าพลาดโอกาสในครั้งนี้นะใครสนใจกดลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะแล้วเจอกันในคอร์สนะคะทุกคน